เราจะปฏิบัติตนเองได้อย่างไร โดยเฉพาะตัวเองยังมีความโลภอยู่ อานาปานสติแก้ได้ทุกเรื่อง แก้ได้ยันนิพพานนั่นแหละ เวลาเราโลภเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนใช่ไหม เวลาเราเจริญอานาปานเราฝึกทิ้งความคิดไง ดังนั้นนิสัยเนี่ย มันจะเกิดแก่เรา เวลาเราโลภขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ทิ้งเราก็ละ มันจะเกิดเป็นนิสัย เหมือนนิสัยในการผูกติดกับอารมณ์ทำไมเรารู้อารมณ์นี้ขึ้นมาแล้วมันต้องผูกติดนะเราอยากทิ้ง ก็เพราะเราสร้างนิสัยในการผูกติดไงสัญโยคะ มีสัญโยคะเพราะมีความพอใจอย่างแรงกล้าในอารมณ์นั้น เราต้องวางความพอใจฝึกวางความพอใจ การฝึกวางความพอใจในอารมณ์ก็คือการมาพอใจในอานาปานสติ จิตหรือวิญญาณ จิตมโนวิญญาณจะพอใจในสี่ธาตุ พอใจในรูปเวทนาสัญญาสังขาร จับมันมาพอใจในธาตุธาตุเดียวคือรูป แล้ววางความพอใจในอีกสามธาตุที่เหลือ อันนี้แก้ได้ทุกเรื่อง